ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตอบคำถามกับดวงดาวครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะคะ ดวงนี้เป็นดวงที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รายการของเราจะดูดวงและตอบคำถามแฟนรายการโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ หากการตอบคำถามในรายการของเรามีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และถ้ารายการของเราเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ทีมงานก็ขอถวายเป็นบูชาแด่ครูบาอาจารย์ค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากถามคำถามกับทีมงานตาณฑวะก็สามารถฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ กติกาของเราก็ไม่ยากเลย เรารับคำถามเพียงสัปดาห์ละหนึ่งคำถามนะคะ โดยเราจะตอบคำถามให้ในคลิปถัดไป โดยไม่มีการเก็บคิวไว้ ถ้าท่านถามไม่ทันคนแรกก็ขอให้ถามในรอบหน้าเลยค่ะ ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ ท่านก็จะได้รับการจองคิวเป็นสิทธิพิเศษ ในการส่งคำถามก็อย่าลืมส่งข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ข้อมูลจำเป็นในการผูกดวงก็คือชื่อนะคะ เป็นชื่อเล่นก็ได้ ไม่ต้องแจ้งชื่อและนามสกุลจริงเข้ามา วันเดือนปีเวลาและสถานที่เกิดนะคะ อันนี้สำคัญ เพศและอาชีพ ถ้าท่านเกษียณแล้วก็ช่วยแจ้งอาชีพก่อนเกษียณมาด้วยก็จะดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube และทีมงานอาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ ทีมงานขอสงวนสิทธิ์นะคะ ไม่ดูดวงเดิมซ้ำๆใน สิบสอง คลิป หรือประมาณ สาม เดือน และทีมงานก็จะเป็นผู้พิจารณา เลือกตอบคำถามที่เห็นว่ามีความเหมาะสมเท่านั้นค่ะการดูดวงและตอบคำถามในวันนี้นะคะ เจ้าของคำถามชื่อคุณมุกนะคะ คุณมุกเกิดวันที่ สาม มกราคม สองห้าสามสอง เวลา สิบโมงสี่สิบนาทีที่จังหวัดระยอง พอเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันอังคารแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงค่ะ เมื่อดูอายุแล้ว สามสิบหก ปี แปด เดือน อายุโหรเรียกว่าย่าง สามสิบเจ็ด ปีนะคะ คุณมุกเป็นคนเพศหญิง และก็มีอาชีพเป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะเราก็ผูกดวงนะคะ วางลัคนาแล้ว คุณมุกมีลัคนาสถิตราศีมีน เป็นราศีธาตุน้ำนะคะ ส่งผลให้เป็นคนปรับตัวเก่ง เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ เหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะ และสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิไปตามสิ่งแวดล้อมได้ดี สัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปปลาว่ายทวนน้ำนะคะ ส่งผลให้เป็นคนดื้อตาใส คือรับฟังรับปากแต่ว่าไม่ได้ทำตามค่ะต่อมาเราก็จะดูดาวในเรือนชะตากันนะคะเริ่มจากดาวที่ภพตนุเป็นดาวอังคารนะคะตำราว่ากล้าแข็งขยันทายอังคารส่งผลให้คุณมุกเป็นคนขยันอยู่เฉยไม่ค่อยได้เป็นคนกล้าหาญกล้าแสดงออกชอบทำเรื่องเสี่ยงๆชอบเรื่องสนุกสนานมักเป็นคนเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากเพื่อนๆได้คุณมุกมักมีทักษะฝีมือด้านใดด้านหนึ่งเช่นงานช่างงานศิลปะหรือเก่งทางด้านดนตรีนิยมเรื่องสนุกสนานเป็นคนชอบท่องเที่ยวบุคลิกกระฉับกระเฉงและเป็นคนที่ชอบพูดจากวนๆค่ะภพต่อมานะคะเป็นดาวที่ภพสหัสชะภพนี้หมายถึงเพื่อนพี่น้องและคนที่อยู่แวดล้อมรอบตัวเรามีดาวพฤหัสเดินพักนะคะหมายความว่าเจ้าชะตามีคนอุปถัมภ์ หรือมีเพื่อนอายุมากกว่าเพื่อนแก่กว่าเราหรือมีพี่น้องนะคะเป็นคนที่มีความรู้เวลาเราอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงนะคะคุณมุกจะมีปัญญามากกว่าเพื่อนๆแต่พฤหัสเดินวิปริตหมายความว่าผู้ใหญ่หรือคนที่แก่กว่าที่อยู่รอบตัวคุณมุกชอบทำตัวแปลกๆใช้ความรู้กลับหัวกลับหางไม่ใช้หลักการเหมือนคนทั่วไปค่ะภพต่อมานะคะโดดมาภพมรณะเลยมีดาวจันทร์นะคะจันทร์นี่หมายถึงรูปร่างผิวพรรณตกมรณะหมายความว่าทั้งรูปร่างทั้งผิวพรรณจะเปลี่ยนไปตอนอายุมากขึ้นเช่นอ้วนขึ้นหรือผิวเหี่ยวง่ายตอนอายุเยอะนะคะภพต่อมาภพสุภะหมายถึงความคิดนะคะมีดาวศุกร์ได้ทำเนียบประหมายความว่าเป็นคนช่างฝันชอบจินตนาการมักจะเคร่งเครียดหรือหมกมุ่นอยู่ในความคิดจนมากเกินไปค่ะภพต่อมาเป็นภพกัมมะหมายถึงการงานนะคะมีดาวอยู่สามดวงเลยคืออาทิตย์เสาร์และมฤตยูอาทิตย์กับเสาร์นี่เป็นคู่ธาตุไฟนะคะทีนี้มีมฤตยูมาร่วมด้วยทำให้เจ้าชะตามักทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานกันแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยพอมีงานเข้ามาก็ทำแบบลืมโลกไม่สนใจเรื่องอื่นใดๆทั้งนั้นภพต่อมาภพลาภะนะคะหมายถึงลาภผลสิ่งที่ได้รับมีดาวพุธเดินมนพุธตกลาภะหมายความว่าชอบได้ลาภเป็นของฝากของที่ระลึกหรือได้ลาภเป็นคำชมทีนี้พุธมนนะคะหมายความว่าของฝากของที่ระลึกที่ได้มามักเป็นของแปลกๆหรือคำชมคำสรรเสริญนะเป็นคำที่ฟังแล้วดูไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ภพต่อมาเป็นภพวินาศนะคะมีราหูได้ทำเนียบเกษตรแล้วก็มีดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุดดาวทั้งกระดานนะคะทำเนียบดีอยู่สองดวงไปตกวินาศเห็นแล้วก็ต้องคิดเลยว่าทำเรื่องเกี่ยวกับความพินาศเสียหายขายประกันจำพวกนี้แหละดีแล้วก็คุณมุกเป็นตัวแทนประกันจริงๆด้วยค่ะราหูตกวินาศนี่นะคะทำให้คุณมุกทำสิ่งใดมีแบบแผนนะคะเป็นระเบียบไม่วุ่นวายเกตตกวินาศหมายความว่าดวงนี้ดวงคุ้มภัยค่ะมีบุญช่วยไม่ให้เกิดความพินาศพังทลายกับชีวิตดวงนี้นะคะ เป็นดวงเสี้ยวจันทร์ได้ เพราะว่าดาวนั้นเรียงรายต่อกันนะคะ ถึงแม้จะเว้นไปที่ราศีเมษ เช็คดีๆแล้วพฤหัสได้จุลจักรนะคะ ชิดมาทางเมษ อังคารก็ได้จุลจักรชิดมาทางเมษ ถือว่าเอื้อมมือมาแตะถึงกันได้ ปกติทีมงานไม่ค่อยถ่ายทำเนียบจุลจักรนะคะ เพราะตามตำรากล่าวว่าจุลจักรนั้นต้องมีสองดวงโยกถึงกันจึงจะส่งผล แล้วดวงนี้นะคะ พอดีพอดิบเลยได้ตามตามตำราก็หมายความว่าห้าและสามนี้ส่งผลนะคะ ทำให้มีพลังอำนาจเอื้อมมือมาถึงกันได้จริงๆด้วย พอดวงเป็นเสี้ยวจันทร์นะคะ ดวงชะตาก็เรียกว่าได้ลักษณะพิเศษ ส่งผลดีสามประการคือ ข้อหนึ่ง เวลาคุณมุกจะทำกระทำ เอ่อ จะกระทำการใดนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องไปลงมือทำด้วยตัวเอง ข้อสองก็คือภัยร้ายต่างๆเนี่ยไม่เคยกล้ำกลายเข้ามาถึงตัว คุณมุกมักจะรอดพ้น เพราะว่ามีบุคคลหรือมีสถานการณ์มาช่วยเอาไว้ และข้อสามก็คือเป็นคนมีพลังนะคะ ทำสิ่งใดสำเร็จง่ายได้กว่าผู้อื่น เพราะว่าดวงดาวที่เรียงร้อยต่อกัน ส่งพลังกันอย่างต่อเนื่องช่วยเหลือกันอยู่เสมอ ทีนี้การดูเสี้ยวจันทร์เราก็ต้องดูหัวท้ายของเสี้ยวจันทร์นะคะ ได้สองห้าเป็นคู่ธาตุอีก คู่ธาตุดินทำให้ชีวิตมีความมั่นคงชีวิตนี้นะคะมีความเจริญเจริญโดยชักนำไปด้วยพฤหัสที่สหัชชะ ก็คือเพื่อนๆพี่น้องที่มีความรู้เป็นผู้ชักนำหรือผู้ใหญ่ที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นผู้ชักนำเราไปสู่ความสำเร็จ และจันทร์ที่อยู่ท้ายเสี้ยวจันทร์ที่มรณะนะคะ หมายความว่าครอบครัวที่อยู่แดนไกล เป็นแรงผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็มีดาวที่น่าสนใจนะคะ ที่ทำลูกศรสีม่วงโยงกันไว้ก็คือ ห้าสาม นะคะ ที่มาโยกถึงลัคนาเป็นคู่สมพล อันนี้เป็นคู่ดีคู่สมพลคู่ผลประโยชน์ ทำให้เจ้าชะตาสามารถอ้อนขอสิ่งใดจากผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ได้เสมอเลยนะคะ ขอเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น และเป็นคนที่มีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะดวงนี้นะคะ ถ้าเราดูดาวกุมลัคนาคุณมุกจะเป็นดาวอังคาร ที่เน้นสนุกสนานชอบเสี่ยง แต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจไม่ตรงใจเท่าไหร่นัก เพราะว่าทีมงานเช็คดูองศาดาวแล้วนะคะ พอเราดูองศาดาวดีๆเนี่ย ดาวที่อยู่ใกล้ลัคนาเราเห็นว่าอังคารห่างลัคนา สิบสี่ องศาเจ็ดลิบดานะคะ อันนี้ร่วมราศีแต่พอมาสังเกตนะคะ พระเกศเนี่ยห่างลัคนาแค่ สิบเอ็ด องศา สี่สิบ ลิบดานั่นก็คือดาวเกตอยู่ใกล้ลัคนามากกว่าดาวอังคาร แล้วดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุดนะคะ มีกำลังสูงส่ง ทำให้คุณมุกมีความเป็นเกต คือเป็นคนมีบุญ มีอายุยืน ร่าเริง เยาว์วัย พร้อมเรียนรู้ได้ทุกเรื่อง เรียนอะไรก็เข้าใจหมดนะคะ แต่มักจะลืมเก่ง ทำสิ่งใดก็รวดเร็วกว่าผู้อื่น เป็นคนชอบช่วยเหลือ เป็นคนทันสมัย ชอบเรื่องไฮเทคไม่ยอมตกยุค ทีนี้พระเกตได้มหาอุดเนี่ยหมายความว่าเจ้าชะตาสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อย่างดียิ่ง แม้การยื่นมือไปช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย หรือแค่ไปจุดธูปอธิษฐานให้เขาทำสำเร็จ ผู้อื่นนะคะที่มารับความช่วยเหลือนี้ก็ได้ผลอย่างมากมายเป็นอัศจรรย์เลยค่ะ ต่อมาดูดาวที่น่าสนใจนะคะ มีราหูและมฤตยูโยกถึงดาวเกต เราบอกเลยว่าเกตนี้ถึงลัคนานะคะ ทีนี้ แปดเก้าศูนย์ ทำให้เจ้าชะตาเป็นดาวก๊กวิญญาณ หมายความว่าเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ แล้วเด่นดีในเรื่องการบุญการกุศล เรื่องความเชื่อถือศรัทธาในพลังที่มองไม่เห็น ทีนี้ดาวก๊กวิญญาณเนี่ยถึงลัคนาแล้วก็อยู่ที่วินาศกรรมะ จึงช่วยให้การทำงานที่ช่วยเหลือคนจากความพินาศพังทลายนี้ทำได้ดี ยิ่งถ้าตั้ง mindset ว่าจะทำเอาบุญแล้วก็จะยิ่งสำเร็จได้ค่ะ คู่ที่น่าสนใจนะคะ อีกคู่หนึ่งก็คือ สี่หก นะคะ ที่วงไว้ด้วยสีแดง อยู่ที่ลาภะสุภะนะคะ โยกถึงกัน ตอนที่เราทายความหมายเดียวๆนะคะ พุทธลาภะสุขสุภะนี่ความหมายธรรมดามากก็คือเป็นคนคิดมาก แล้วก็มักได้ลาภเป็นคำชมเชย แต่พอดาวมันโยกถึงกันรวมกันแล้วเนี่ยหมายความว่าเจ้าชะตาจะมีความเจริญและความสำเร็จที่ลื่นไหลไม่ติดขัดแบบธาตุน้ำนะคะ ทำไปได้เรื่อยๆเลย และ สี่หก ยังหมายถึงความเยือกเย็นเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่จะได้เป็นคนของประชาชนนะคะ ดวงนี้มักบริการประชาชน ใครมาให้ช่วยทำอะไรก็ต้องทำให้เขา และเกิดเป็นความสำเร็จและความเจริญดีด้วยค่ะ
ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณมุกนะครับ คุณมุกนั้นส่งคำถามเข้ามาว่า งานที่ทำตอนนี้เหมาะกับตัวเอง และจะเจริญก้าวหน้าไหมในหน้าที่การงาน อาชีพเป็นตัวแทนประกันชีวิต ขอบคุณมากค่ะ ซึ่งทีมงานก็จะขอตอบว่าเหมาะนะครับ เพราะว่าหน้าที่เกี่ยวกับการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั้นอยู่ที่ว่าเราได้ช่วยเหลือคนให้เขาได้ใช้ประกันชีวิตมากขนาดไหน เพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆก็คืออาชีพประกันชีวิตนั้น เมื่อเราทำประกัน มันจะเป็นความคุ้มที่ไม่มีใครอยากได้ แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ ถ้าเราทำประกันแล้วไม่ได้ใช้ก็คงแย่สำหรับของคุณมุกนั้นเรียกได้ว่าทำแล้วดี เกิดผลประโยชน์ต่อทั้งเรา ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนที่ทำด้วย หรือกับตัวหน่วยงานเอง เพราะฉะนั้นได้กันทุกฝ่าย ถ้าทำประกันแล้วได้ช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก เป็นทั้งบุญในชีวิต ส่งเสริมเป็นบารมี ให้เรานั้นเจริญขึ้นไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดวงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นตัวแทนประกัน เราก็ยังแนะนำให้ไปทำงานใดๆก็ตามที่ได้ช่วยเหลือคนที่ยากลำบากลำบากมากจริงๆเพราะว่าดาวที่ส่งผลต่อเรานั้นมากสุดมาจากภพวินาศะเป็นราหูและเกตมีมฤตยูส่งผลถึงก็เป็นก๊กวิญญาณเหมาะแก่การช่วยเหลือคนอยู่แล้วเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็จะได้ช่วยเหลือคนจากเหตุเหล่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นงานที่เหมาะกับคุณมุกนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้านั้นมันก็จะเจริญก้าวหน้าไปตามรูปแบบของงานแต่เราจะคิดเกินความเจริญก้าวหน้านั้นไปเสมอช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นดาวศุกร์อยู่สุภะชอบคิดเกินจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราทำไปวางแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนับไปถึงสิบและตัวงานยังอยู่ที่หนึ่งอยู่เลยเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตัวก็ตั้งสติการคิดมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับดวงนี้เพราะอะไรเพราะว่าในภพลาภานั้นมีดาวพุธอยู่อ๋อเพราะคิดแบบนี้เนี่ยแหละถึงได้เวลาประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จอย่างรุนแรงและยิ่งใหญ่แต่ถ้าหากว่าไม่ได้คิดโอ้ก็ไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าเพราะฉะนั้นจงคิดในเรื่องที่มันสำคัญจริงๆคิดเยอะไม่เป็นไรก็คงจะพูดว่าเป็นอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์ต่อเราในบางครั้งแน่นอนดวงนี้ทีมงานก็คงจะไม่บอกว่าโอ้อย่าเครียดเพราะคนมีดาวคิดอยู่ในช่องคิดมีศุกร์อยู่สุภะเนี่ยก็เครียดอยู่แล้วคิดเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทีมงานก็จะให้เป็นกำลังใจไว้ว่าบางครั้งมันจะมีประโยชน์ก็แล้วกันนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ทุกครั้งก็เถอะเพราะงั้นก็ขอฝากคุณมุกเอาไว้อย่างน้อยยืนพื้นที่สุดก็คือ งานนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นก่อนแล้วที่เหลือก็คือกำไรในชีวิตและแน่นอนว่าเรื่องที่ถามว่าจะไปทางไหนดีนั้นต่อไปก็ถามว่าเลือกได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเป็นเสี้ยวจันทร์นี่เสี้ยวจันทร์ที่แปลว่าไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรนะสุดท้ายเราก็จะได้ทำในสิ่งที่ใครบางคนต้องการทุกทีซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่เราด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะพูดกันมายาวนานเหลือเกินแต่ถ้าคำตอบสั้นๆก็คือเหมาะสมความเจริญก้าวหน้าก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ไม่ต้องคิดไปไกลมากนักแค่นั้นก็พอแล้วครับการตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนๆรายการตอบคำถามจากดวงดาววันนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหวังว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อยหากมีข้อติชมหรือคำแนะนำใดๆก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยการกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับรวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะและจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาวการตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับและสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ